สี่หน้าไม่เคยพบที่ไหนมาก่อน
อืม
ถ้าเรามีการค้นพบที่อู่ทองเนี่ยเขาเรียกเอกมุขลึงครับเขาจะมีหน้าเดียวเล็กๆอยู่ข้างล่าง แต่ถ้าเป็นแบบไม่มีหน้าเลย แล้วเป็นสามปล้องครับ ข้างบนเป็นหัวมนข้างล่างเป็นแปดเหลี่ยมแล้วลงมาเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกตรีมูรติ
อืม
รวมสามมหาเทพอยู่ในอันเดียว แต่องค์นี้เขาเรียกว่าอ่าศิวลึงหรือว่าจตุมุขลึง
อืม
อันนี้เก่าเก่าจริง
สองพันปี
ครับ น่าจะอยู่ในยุคคริสตศตวรรษที่สี่นะ เพราะดูจากหน้าครับกับทรงผมพวกเนี้ย เพราะว่าถ้าเป็นทวารวดีมันหนึ่งพันสามร้อยปี ทวารวดีคิ้วเขาจะชนกันครับ เป็นลักษณะของปีกกา เป็นปีกนก แต่นี่คิ้วไม่ชน แล้วก็ใบหน้าออกไปทางอ่ากรีกโรมันนะพี่ ในยุคต้นของศาสนาพุทธก็ดี ศาสนาพราหมณ์ก็ดี เขาจะมีเส้นผม ได้รับอิทธิพลจากศิลปะกรีกโรมัน พวกการสร้างเทวรูปจะมีเส้นผมไง
พิพิธภัณฑ์แม่บุญเรือน
ไม่รู้เลย
อันนี้
คนมาขอพรเยอะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่
ครับ
ครับผม
ให้เข้ามา
ครับผมโชคดีครับครับ
<laughs>